โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ระหว่างที่ผมกำลังคิดคอนเทนต์ไม่ออกเนี่ย ผมก็ไปเจอรูปนี้มา ก็คือรูปนี้เลย ซึ่งทางเพจ Garena ROV Tournament นะครับ เขาก็จัดฮีโร่ที่นักแข่งระดับนานาชาติเล่นกันนะครับ โดยแบ่งตามเปอร์เซ็นต์ที่ถูกแบนแล้วก็เปอร์เซ็นต์การชนะนะครับ ซึ่งเราจะทำคอนเทนต์เราก็ต้องเลือกไปที่ tier C อยู่แล้ว ไปกันเลยทุกคน เราไปดูกันว่าวันนี้เราจะเล่นตัวอะไรนะครับ วันนี้ผมก็หยิบมาเป็นเลน carry นะครับ เอาวิปมา เดี๋ยวจะแป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> รีบจังวะแป๊บนึงเด้ ยังพูดไม่เสร็จเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมเอาวิปมานะ ซึ่ง วิปก็รู้สึกว่าจะอัพใหม่นะครับ เอ้ยเขาเรียกอะไรนะ buff มาเนาะ buff หรือว่าไอ้นี่วะ เหมือนว่าเขาจะตีช้าลงแต่ว่าหนักขึ้น เออ ช้าแต่หนัก โอ้ โอ้ เซเลก้าก็น่าเล่นนะครับ มาจะเอาเซเลก้ามาเล่นอยู่ เดี๋ยวซีรีส์นี้ผมจะวนไปเรื่อยๆนะ วนตัวไปเรื่อยๆ ตาที่แล้วเราเล่นเป็น support ใช่ไหม ตอนนี้เราเล่นเป็น carry ต่อไปเหลือป่า เหลือกลาง แล้วก็เหลือ อะไรวะ offlane ใช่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 อุ้ย หมูไม่หยุดเลย เพื่อนยิงกันจะตายแล้วแป๊บนึงทุกคนอุ้ยชี้หาอีนี้มา มาละยิงยิงโอ้ว้าว flick ครับ ต้อง flick ก่อนไม่ไหววะ กลับไปช่วยได้ไหม โอ้ยแล้วเพื่อน เพื่อน <laughs> เพื่อนวางวงไม่ให้กลับ ไม่แบบว่าไม่กะให้จะกลับเลย
ใจเย็นใจเย็นๆเราชนะได้นะ
คือตอนนี้ผมกดเป็นคนเดียวนะครับ solo rank ตอนนี้เวลาเท่าไหร่เนี่ย ประมาณตีหนึ่ง <laughs> กดมาตอนตีหนึ่ง แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับ วันนี้เสียงจะพูดไม่ค่อยซัดหน่อย เพราะว่า ร้อนในที่ข้างลิ้นเจ็บมาก เจ็บแบบว่าพูดแล้วขูด อาจจะพูดแบบวันนี้พูดไม่ชัด <laughs> พูดไม่ชัด ไม่เป็นไร เราเจ็บที่ปาก แต่ว่าการเล่นเราก็กากไปด้วย เพราะว่าเราใช้ปากเล่นเกม โอเค โอเคเอามา concentrate กับเกมให้หน่อย อะไรอะมังกรหนอรัดอยากรัดจังเลยอะ ฮึบรัดได้ป่ะรัดได้ป่ะสวยครับ สวยรัดได้สวยมาก รอดปะเนี่ยเพื่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ต้องโซโล่ว่ะ ต้องโซโล่แล้วว่ะ slow slow โอเคโอเคเขาไม่เอาเพื่อนเราแล้ว แต่เขาเอาเราแทนว่ะ <laughs> เขาเอาเราแทนว่ะตันเข้าไปครับ
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
นี่ไง ยิงว่ะ damage ไม่ค่อยมีว่ะได้อยู่ อีกทีเดียว อีกทีเดียว นกกระจิบ สวย
ไม่อยากจะเชื่อ
จัดกันต่อ carry เขาน่าจะกลับบ้านนะ แล้วก็ดันบ้านเลยครับผม patch นี้เนี่ย มันเขาเรียกอะไรนะ มันได้บ้านไม่ค่อยได้ damage โดนลดเยอะมากเลยทุกคน ผมยังเล่นแบบเผลอเข้าไปได้เลย โดนตีกลับมาหน้าสั่นเลยอะ โอเคเขามีตัวกลางป้อมนะเราก็มีตัวล้วงฝั่งเขาก็ เข้ามาได้แทบทุกตัวเลย ตอนนี้จริงๆอ่ะผมจะกดเซริก้าไงแต่ว่าเจอทั้งอะไรนะ ดูดิ ฮาร่าโตโร่อย่างเงี้ยอีกนี่เอซานิตอย่างเงี้ยทุกตัวมันถึงตัวเราได้อะถ้าเรากลางไอ้นี่ไม่ดีอะเราก็ตุยเย่เลยอะ เฮ้ย ulti ได้ไหมไม่เป็นไรเก็บไปมานาก่อนครับ รอครับเดินลอดหน้าลอดตาอุ้ยกลางโดนแย่ละ
An ally has been defeated.
เฮ้ยไม่น่าเข้าเลยเพื่อน
An ally has been defeated.
โอ้ เสีย ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เราต้องก็รีบรวยนะเพราะทีมเขามีแทงเยอะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สโลเข้าไปครับ ต่อเลือกเข้าไปได้มากสุดเฮ้ยนาคอถ้าเพื่อนจะเล่นน่ะถ้าเพื่อนจะเล่นเพื่อนเล่นได้เนี่ยจริงๆ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ว้าว ตีไปครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตีปกปักปกปักไป อุ้ย ผมต้องโอ้ย
ถอย
An enemy has been defeated.
สวยสวยสวยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสียหน้าไปเสียหน้า <laughs> ไม่ใช่
You have defeated an enemy.
ไม่ใช่เสียหน้าแบบนั้น โจะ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 
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
วิปก็เป็นตัวที่ผมเล่นบ่อยอยู่นะมันเป็นตัวที่เล่นแล้วเมื่อยนิ้วมากใครเล่นแล้วเมื่อยนิ้วบ้างไหม <laughs> ผมเล่นวิปแล้วเนี่ยเมื่อยนิ้วแบบตอนหลังเกมเนี่ยเมื่อยนิ้วมากเลยต้องแบบตีรัวๆอย่างเงี้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
จริงแล้วก็ปล่อย auto ก็ได้นะแต่ว่าผมติดแบบว่ากดตีย้ำๆมากกว่า
Your team has destroyed a tower.
สวยครับ น้องวิปวันนี้ skin ไดโนเสาร์นะ ไดโนเสาร์ slow เอาคีปเขาพุ่งมาแน่วะ เขาพุ่งมาแน่แท้วะ เก็บพุ่งไว้หนีเขาก่อนดีกว่าอุ้ยสวย แค่เรามีโลอี้เราก็กลับบ้านทุกเวลา โอเคเขาก็โดดพลาดสวยครับ สวยพี่สวยตันโดนไหมเนี่ยเหมือนจะตันโดนเหมือนจะตันโดนโอเค carry เขาไม่กล้าเข้าละ อย่างมากเขาก็แค่อาจจะตั้งบ้านตั้งป้อมอยู่หลังบ้านเขา เราสามารถแย่งฟ้าได้ไหม อีกนิดมาอีกนิดมาทุกคน โอเคเราหลบวง
An enemy has been defeated.
ได้ครับไม่โดน slow นะ มา
รวมตัว
วิปก็เล่นง่ายนะทุกคนก็เอาไปเล่นกันได้นะครับ เจอทีมแบบเนี้ยทีมที่เขาเข้าถึงตัวน้องเขามีจังหวะหนีนะ น้องเขาแบบว่ามีหนีได้อยู่ แล้วก็ skill นะครับการที่เราพุ่งถอยหลังมาเนี่ยใช้ skill หนึ่งพุ่งเนี่ยมันจะทิ้งเขาเรียกอะไรนะ
An enemy has been defeated.
ทุ่นระเบิดไว้ข้างหลังนะถ้าศัตรูมาเหยียบก็คือจะได้
An ally has been defeated.
slow แล้ว ก็ได้ damage ด้วย เอาไว้หนีใช้ได้อยู่เงี้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
พุ่งปุ๊บเห็นไหมมันจะมีลูกระเบิดมาอยู่5ก้อนก้อนขี้5ก้อนใช่ป่าวะ2 4 5 6ก้อน <laughs> 6ก้อนนั่นแหละครับ ถ้าคนที่เดินมาเหยียบจะโดน slow แล้วก็โดน damage ด้วยนะ ส่วน skill 2ก็เป็น skill stun ธรรมดาครับ แล้วก็ ulti เนี่ยจะเป็นฝนดาวตก ได้ทั้ง slow ได้ทั้ง damage ด้วย แต่ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรอก เอาจริงก็คือเหมือนเป็น skill ที่ช่วยกันบ้านได้เนาะ เหมือนแบบ creep เข้าบ้านแล้วเราอยู่คนเดียวเงี้ย แล้วฝั่งเขาเยอะก็skill อันเนี้ย เนี่ยแบบว่าเอาไปลงเวลาอย่างเงี้ย เห็นป่ะมันก็ได้อยู่ ก็ถือว่าแรงอยู่เนี่ย สวยครับ โอเค ฟิก โอ้ สวยสวย
Enemy has been defeated.
เอากลางเลยทุกคน อุ้ยหมุนตามไม่โดน ไม่เป็นไรทาร่าเพิ่มเลือด เพิ่มทันหรือเปล่า ครับผม แล้วก็ลืมไป น้องวิปเนี่ยจะตีธรรมดาเป็นปืนกลเล็กนะ แล้วก็ถ้าเราพุ่ง skill 1อะครับ มันจะเป็นการยิงลูกระเบิดนะ เนี่ย แล้วก็เห็นหลอดเหลืองๆไหม มันคือ เขาเรียกอะไร ระยะเวลาการยิงลูกระเบิด ซึ่งมันจะแรงมาก ติดคีแรงมากทุกคน เป็นตัวที่หนุกนะ เขาเรียกอะไรอะคือถ้ามันได้ยืนอย่างเงี้ย เราค่อนข้างเราจะพิ้วอยู่จังหวะหนึ่งอะเราสามารถวนอ้อมได้ตลอด อุ้ยเลนล่างโดนว่ะผมไป เฮ้ย ulti อีกละ <laughs> ชอบ ulti
Destroyed a tower.
ulti เล่น ulti ว่าเป็นว่าเล่น เดินในดีกว่าครับ ไม่เสี่ยง ไม่เสี่ยง เสียงผมแบบ มันเหมือนแบบลิ้นจุกปากตลอดเวลา <laughs> เจ็บมากเลย เคลียร์ครับ เดี๋ยวเราต้องมาช่วยกลางนะ
Destroyed a tower.
ระหว่างนี้ก็ฟาร์มครับ ทีมเขาไม่ค่อยจะอะไรเท่าไหร่นะ เพราะว่า damage เขาไม่ค่อยมีด้วยแหละ ด้วยความเป็นทาร่ากับโซโล่เนาะ
Kill.
อาจจะได้หลังเกมที่รำคาญเรายิงไม่ตายสักทีเนี่ย
Your team has destroyed a
ก็วิปก็อัพเป็น1นำนะ เมื่อกี้ผมกดผิด <laughs> กดผิดอัพ2แล้วก็เวลายิงป้อมเนี่ย ดูดิ โคตรแรงอะ่ะ เป็นไง นัดละ500นี่แค่7นาทีนะครับทุกคน โอเค สวย สวย เราสแปมครับเนี่ย แล้วก็สแปม แล้วก็กระโดดถอยหลังเนี่ยเขาตามมาโดนลูกระเบิดเห็นไหม ก็ได้ slow ได้ damage ตายแล้ว ทาร่าเพื่อนนะไม่รอดแล้วแหละ สวยครับ เฮ้ย เราได้ต่อยาวเนี่ย เราหมุนครับ หมุนยิง สวยครับ แจ่มแจ่มเฮ้ย ผมว่าได้หมดนะเนี่ย อุ้ย เราโดน รถเขาเรียกอะไรนะ รถเกาะ โอเค สวย เขากระโดดกลับไปละ อุ้ย ผมไม่ไหวว่ะ ออกก่อน โอเค ได้ครับ ได้เลือดมา กลับบ้านก่อนทุกคน เรายืนนานก็ไม่ไหวว่ะ กลับมาใหม่ แจ่มโบ๊ะแจ่มโบ๊ะแจ่มโบ๊ะอย่างนี้แจ่มโบ๊ะสวยจ้า โอเค เอาจริงลูอี้เนี่ย ลูอี้แรงอ่ะ มันก็สมควรแบนนะ <laughs> จริง คือตอนนี้ถ้า ROV สามารถแบนได้ฝั่งละ3ตัวนี่จะเป็นอะไรที่แจ่มว้าวมากเลย แต่ทุกคนจะมีตัวเล่นกันไหม <laughs> ยิงป้อมครับ ป้อมแตกแล้วก็ต่อยต่อ ยัดยัดยัดยาวออกขวาเห็นไหมทุกคน มันพิ้วมากเลยตัวนี้วิบอ่ะจริงๆอ่ะ มันจับยากนะ จริงๆ ตัวเขา ถือว่าค่อนข้างจะโอเคเนี่ยใครจะหนีแล้วก็ skill ไว้ครับ เฮ้ยเกมนี้จบเร็วอีกเหรอ โอ้คลิปผมสั้นนะเนี่ย
A
คลิปสั้นนะเพื่อนนี่ยิงโอเคสวย
Enemy has been defeated.
โซโล่ครับเนี่ย น้องเขาก็ยิงปอแปะเห็นปะเราแทบจะไม่ได้ตกเป็นเป้าเลยเพราะว่าเราเข้าออกข้างหลังโอ้ตีป้อมเลย <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวผมแถมให้เกมนึงดีกว่าถ้าผมได้ carry มาเป็นวิปนะครับโอเคเดี๋ยวไปเจอเกมที่2เลยทุกคน โอเคครับคุณผู้ชมครับก็กลับมาอยู่กันในตาที่2กับน้องวิป skin ไดโนเสาร์น่ารักปุ๊กปิ๊กนะครับวันนี้ก็ ไม่ใช่สิตานี้เราก็ค่อนข้างจะงานหนักนะเพราะเราเจอกับวูคองแล้วก็เจอกับแวนนะครับซึ่งถ้าอยากมีชีวิตอยู่อย่าไปห้าวกับแวน <laughs> คือตัวเขามี stun ไง แล้วเราเล่นยากเนี่ย นี่ขนาดเราเสีย recovery ไปแล้วนะเราห้าวกว่านี้ไม่ได้แล้วทุกคนเพราะว่า เราต้อง ซิปเขาไป
รวมตัว
<laughs> ซิปเขาไปป่วนบูอยู่ อุ้ยใครอยู่บนวะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเคครับเดี๋ยวเรา น่าจะต้องยืนในบ้านไปก่อนนะรอให้ซิปเรามา นี่ไงโดนมาวะ เหมือนจะเห็นว่ามีคนอยู่อุ้ยสวย สวยงามมากแวนดักแน่นะครับ
An ally has been defeated.
โอเคเขาอยู่นู่นเนาะ
An ally has been defeated.
เราอยู่นี่หรอเราต้องเดินอ้อมมาก่อน ปึ๊บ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  ตีไปครับทุกคนระหว่างนี้เซเฟล่านะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ยังไม่มาโอ้ มาดิเราก็มีตันเหมือนกันอุ้ยตันไม่ โดนชิบหายแล้วไม่เป็นไรครับ stack เขาเต็มไงเล่นยากว่ะ ไม่เป็นไรเราก็ยืนค้ำเลนไปก่อนครับ เดินเข้ามาไหมอะ เพราะว่าเดินแน่เลยวะ เราจะลองสักตั้งหนึ่งไหม ลองสักตั้งแล้วกัน โอ้โหเซฟิล่ามาอย่างนี้นะตายดิ รออะไรล่ะจ๊ะ อย่างนี้ก็ตายดิจ๊ะ เออโอ้โหอะไรวะเนี่ยตายเหอะเพื่อน
ป้อมเลนมังกรของเรา ถูกโจมตี
You have been defeated.
<laughs> ถ้าจะมากันขนาดนี้นะครับตายให้ก็ได้ครับพี่ๆครับ ทีมเขาดุดันมากนะต้นเกมนะอุ้ยเดินติดหิน เราต้องรีบไปช่วยทุกคน มาแล้วเรามาแล้วสวนได้ปะสวนได้ปะ สวนได้ปะสวนได้ปะสวนได้ปะโอเคเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลิงมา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 ไม่ดีไม่ดีไม่ดี เห็นผมเห็นลิงนั่นไง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตันครับโอเค อุ้ยกระตุกนิดหน่อยเฮ้ยเพื่อนซิปไป warp เร็วนั้นน่ะ อุ้ยโลโลโรโอ้โห เกือบได้วะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะ <laughs> คือมันจะไม่กลับบ้านใช่ไหมน่ะโอเคเขาเสียฟิกเขาเสียฟิก สวยเพื่อนใครมาอีกวะน่ะโอ้โห อะไรมันเยอะแยะไปหมดเลยวะ ถามจริง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เซฟล่าเซฟล่าตายที่เหอะตายที่เหอะเพื่อนอีกทีเดียวโอ้ ท้อแท้ใจว่ะ เฮ้ย ตอนนี้น่าจะหนักหนาเอาการอยู่ทุกคน อุ้ยไอหมีอีกแล้ว ทำไมต้องเจอน้องหมีตลอดเวลาเลยวะ อย่าหมีอย่าตบฉัน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
หุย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  แต่ละตัวเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วหาเรื่องมาให้อีกแล้วโอ้ยซีฟเพื่อน
Defeated. Enemy ultimate.
<laughs> ถ้าซีฟจะอย่างนี้นะ
Enemy has been defeated.
ครับกลับเลนต่อครับ
มอทอส
เมื่อกี้ซีฟเขาพิมพ์มานะเขานึกว่าลิงไม่อยู่โอเค เราให้อภัยได้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราจะรีบฟาร์มกลับมาให้ได้เร็วที่สุด
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เลย
An enemy has been defeated.
super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอเคเราค่อนข้างจะเล่นยากกว่านะตอนนี้ ไม่แปลกไม่แปลกไม่แปลก
ถอย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เราต้องเคลียร์ creep ไปเรื่อยๆก่อนนะทุกคนเราเป็นเคลียร์เลนก่อนแล้วกันนะ เราสั่งเคลียร์เลนก่อน โอเคครับ อย่าให้เขาได้เข้าป้อมอ่ะพอเขาได้เข้าป้อมมันมีตัวอื่นที่มันเข้ามาด้วย <laughs> ไม่เป็นไร ฟาร์มกันไป ว่าซิปตัวนี้ก็น่าจะช่ำอยู่นะผมเล่นซิปเราไม่เคยแบบ อมเพิ่มเกาะอย่างนี้ได้เลยวะ <laughs> คือแบบผมเล่นพวกฮีโร่ที่มันเขาเรียกอะไร mobility อ่ะการเคลื่อนไหวสูงๆไม่ค่อยรอดเท่าไหร่ เล่นแล้วนิ้วมันพันอย่างเงี้ยนาคอสอะไรพวกเนี้ย เริ่มจะได้ปะหนึ่งตัวสวยครับตายที
You have defeated an enemy.
สักทีอ่ะเพื่อน อุ้ยโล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 สวยอันนี้โลสวยอันนี้โลสวยจริงโห
An enemy has been defeated.
เกิ น
Onslaught.
ลิงมาครับเราตันช่วยเพื่อนได้อยู่ ไปไหนไปไหนไปไหนน่ะไปไหน โอ้ถูกทางเราถูกทางโอ้โหเกินไปหรือเปล่า
เลนกลางของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
โอเคครับเอามังกรเลยเอ้ย
Abyssal Dragon ให้ที
เอ้ยโอ้โหผมเกือบโดนขังสวยครับอะไรวะเนี่ย นี่มันอะไรกัน <laughs> น้องหมีเพื่อนน้องหมีอย่ามาตีฉันสิตาหนู ครับเรา ถ้า เลน carry เนี่ยถ้าเราได้เปรียบเราก็เอามังกรให้เพื่อนมั้งนะ <laughs> เพื่อนจะได้ไม่ต้องมาคือผมเล่นป่าแล้วแบบถ้าเจอ carry เนี่ยช่วยเอามังกรให้คือแบบโหรักตายเลย
Your team has destroyed a tower.
<laughs> เป็นป่าที่ขี้เกียจ กลับเข้าเลนต่อนะ กลับเข้าเลนต่อครับผม เนี่ยคือเนี่ยถ้าเราเข้าเลนไม่ได้อะเราก็ยังมี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ulti ที่สามารถเคลียร์เลนได้ทุกคนถึงว่ามันจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกแต่มันก็ยังพอได้อยู่หรอก เฮ้ยลิงมาลิงมาว่ะทุกคนลิงมา
ถอย
ชี้หายละ อีหลูลิง โอ้ยลิงลิงลิงกระ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ทืบเพี้ยนกระทืบเพี้ยนเลย ลิ้นก็เจ็บอยู่ยังพูดมากอีกอุ้ยได้นกเขาแน่ได้นกครับผมสวย ตามนี่เห็นไหม skill หนึ่งเราสามารถกระโดดไล่ตามนี้ก็ได้โอเคทุกคนต่อครับ เพื่อนเรายังอยู่ใน fight แล้วก็ยังต่อได้นะ เดี๋ยวเรารอ ป้อมกลางไหม สวยสวยป้อมกลางได้ครับผม
An ally has been defeated.
กลางแตกเรียบร้อยดันกลางต่อ
Team has destroyed
กลางต่อเลยเพื่อนๆ เพื่อนๆกลางต่อเลยครับผม ได้ไหมวะไม่ได้ละลิงมาละ นี่ไง slow เห็นปะโอ้โหแรงนะเนี่ยทำไปเล่นไป กลับบนนะครับผมกลับบนก่อนเดี๋ยวบนแตก กลับไปบนก่อนกลับไปบนก่อน เดี๋ยวนี้มือถือจอกดไม่ค่อยติด <laughs> กดแล้วไม่ติดอะไรครับเนี่ยลองหาเครื่องใหม่หรือเปล่า ยิงครับยิงฟาร์มป๊อแปะเราไปเรื่อยๆนะ ของที่ผมออกก็ตามนี้เลยทุกคน เซตนี้อันแรกสุดอะ ก็คือเวลาเลือกของผมจะเลือกตามเขาเรียกนะเซตสมรภูมิรบที่เปอร์เซ็นต์การชนะที่สุดเอ้ยเปอร์เซ็นต์การชนะเยอะสุดเนาะแล้วก็อาจจะมี item บางอย่างเนี่ยที่เราอาจจะดูว่า รูปเกมมันเป็นยังไงแล้วเราก็เปลี่ยนนะครับ เนี่ยฝั่งนี้แล้วก็ slow ไป
An ally has been defeated.
เผื่อมีคนตายด้วยเนี่ย อุ้ยสวย
An ally has been defeated.
สวยปะ สวยปะสวยปะสวยปะตันโอ้โหผมไม่ได้ว่ะแม่งเยอะเกิน <laughs> เฮ้ยแต่ผมว่าชาลอตได้หมดเว้ยช็อตเนี้ย ชาลอตได้หมดสวยได้3ตัวแล้วก็อาจจะโดนลิงมาตบทีหลังโอเคตาม step ไม่เป็นไรถือว่ายังได้อยู่นะ โอเคครับแล้วก็สลับมาเลน dark ข้างล่างนะ เลนบนอุ้ยเข้า dark กันเหรอจะตายยังอ่ะ เฮ้ยผมไปล้าทันปะอุ้ย
An enemy has been defeated.
เหมือนจะล้าทันหรือเปล่าอุ้ยสวย <laughs> สุดยอดมากเพื่อนโอเคตรงกลางไม่น่าจะมีปัญหาชาลอตอยู่ครับเราเอาล่างต่อเนาะ ได้ลิงด้วยว่ะ โอเคโอเคผมว่าผมดันล่างต่อว่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
ว่าเอาล่างต่อว่ะ
โจมตี
Your tower has been destroyed.
นี่ไงทุกคนเนี่ย ยิง skill หนึ่งลูกระเบิดมันเป็นอะไรที่แรงมากนะแล้วยิ่งเขาอัพ patch มาอย่างเงี้ยถึงการเขาเรียกนะยิงช้าก็จริงแต่ว่าพอ late game อ่ะเรามีของ item ยิงเยอะๆอ่ะมันก็ยิงเร็วเห็นปะ แล้วมันก็กลายเป็นได้ damage เพิ่มมาด้วยก็คือแบบ
Destroyed a tower.
แต่ต้นเกมจะเล่นยากนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกต้นเกมเราก็ไม่แรงอยู่แล้วตัวเราอ่ะ โอเคเจอกันที่ประมาณกลางเกม late game นะถ้าวิปเนี่ย ผมให้เป็นตัวกลางเกม late game แล้วกัน โอเค stun ครับ เพื่อนโอเค แต่ skin น่ะมันน่ารักไงน้องไดโนเสาร์อย่างเงี้ย สวยครับ
Onslaught.
เซเฟล่า โอเคเอาโอเค carry ตาย
You have defeated
carry ตายแล้วก็
an ally has been defeated.
ยาวยาวทุกคนยาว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 อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆเขาทำอะไรเราไม่ได้อย่าฮ่า โอเคอีชาอยู่บนครับได้ป้อมได้ป้อมล่าง
An ally has been defeated.
แน่นอนละ ได้ป้อมล่างจ้าได้ปะวะ อุ้ยไม่ทันว่ะ ไม่ เป็นไรจ้ะ
An enemy has been defeated.
เราไปไหนต่อดี เลือดเราหมดอะเราเอากลางได้ไหมตัวนี้ยิงนอกป้อมได้ปะ เฮ้ยยิงนอกระยะป้อมได้อยู่ว่ะแต่ว่าต้อง step ดีนะ <laughs> ต้องมี step ดีนิดนึงนะ โอเค เดี๋ยวเราด้านบนไปเสริมทัพก่อนนะครับ ข้างบนโหรถถัง3คัน ไม่ดันนี่มีแตกแน่เลยอะ เราก็ต้องจะไปรวมกับซิปแล้วแหละ เพราะว่าเดี๋ยวลิงมาตบเราเนาะ ลิงครับไปไหนวะ โอเค ผมว่าลิงเข้ามาบนละ เรากำลังไปครับ เรากำลังไปเพื่อนๆ กำลังไป เนี่ย พุ่งด้วยความรวดเร็ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นัวจังวะนัวนัวนัวตรงนั้นนัวมาก
Your tower has been destroyed.
ตรงนั้นนัวตรงนั้นนัวนัวสวยครับ
An enemy has been defeated.
กลางจ้า อย่างนี้
Double kill.
เฮ้ย ผมว่าลิงไม่กลับวะ มันอยู่ไหนวะ เมื่อกี้เห็นมันผุดโผล่อยู่ เอาฟ้าเลย เอาฟ้าเลย ลิงไม่ได้ฟ้าก็เท่านั้นแหละ ลิงไม่ได้ฟ้ามานาก็หมด ใครอยู่แถวนี้ ไม่เห็นมันใครอยู่แถวนี้ กันคลิปครับ อย่าให้ไป อย่าให้ไป ตึงไว้ก่อนทุกคน เฮ้ย คิวกอด คิวกอด ดูดิ โอ้โห ดูความแรง ดูความแรง ดูความแรงของน้องวิบ ดูดิ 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 โอ้โห
Ultimate.
เป็นไงล่ะ แล้วแบบไล่ยิงแบบสุดซึ้งอ่ะ สุดซึ้งกระทึงโปโปสา อะไรวะ <laughs> พูดอะไรวะเนี่ย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนผมจะทำการยิงนอกป้อมวะ ถึงป่าวะ อุ้ย แย่ละ แย่ละ นี่ ยิงนอกป้อม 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 ไม่นอกแล้วนี่ เอ้า
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โดนอะไรครับ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เมื่อกี้ผมโดนอะไรครับ นี่ไง skill หนึ่ง skill เดียว 4,000
ถอย
แล้ว double damage Boomstick ไปด้วย ตุยเลย เอาละ เราเกิดขึ้นมาเหมือนว่าโอกาสจะกลายเป็นวิกฤตแล้ว
An ally has been defeated. Kill.
<laughs> เหมือนว่าโอกาสจะกลายเป็นวิกฤตแล้ว โอเค ไปไหนหมด โอเค ไม่เป็นไรครับเพื่อน เรากำลังไปครับ เรากำลังมาช่วย ชุดเดียวหาย สวย ระหว่างนี้เอา dark ครับ
โจมตี Dark Slayer
ระหว่างนี้ต้องเอา dark แล้ว ขอร้องละ ต้องเอา dark ครับทุกคน เอา dark มาค้ำไว้ก่อนนะ ตุยไงครับ <laughs> ใจะเย็นเพื่อน นี่เห็นไหม late game แล้วก็เอา dark ได้ เอาอะไรได้ทุกคนมันดีอย่างนี้แหละวิบอะ แต่บางทีถ้ามันเจอ ตัวพวกแบบล้วงหนักๆอ่ะมันก็ยืนยากนะครับ เพราะว่าตัวเขาเนี่ย ถึงจะมี skill หนีก็จริงอะถ้าเจอลิงชุดเดียวเงี้ยที่มัน stun รัวๆแบบโป้งปากรัวๆไม่ให้เราได้ skill อะมันก็จะ
ขอโทษด้วย
เล่นค่อนข้างยากหน่อยนะ อุ้ย ดีนะกระโดดทัน sense พี่มันแรงไอ้น้องเนี่ยโอ้โหยืนยืนยืนเอ้ยใครมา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 เราปล่อยบอลเสริมเข้าไป
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอเคซิปโล เราออกขวาครับ สวยครับ สวย โอเค
An enemy has been defeated.
ได้ต่อฟิกฟิก ทลายแถวหลัง
You have defeated
ตันตันใส่หน้า ตันใส่หน้า แล้วยืนยิงอยู่อุ้ยซิปอมสวย
an enemy has been defeated.
เฮ้ยใครมาลิง โอ้สวยจ้า
Double kill.
ดูดเลือดครับผมเนี่ย แล้ว late game ก็คือแบบดูดเลือดอลังการมาก ไม่เป็นไรเราจบเลยครับดันกลางจบเลยจังหวะนี้
Destroyed a tower.
ต้องดันกลางจบแล้วเพื่อนแทงด้วยโอเค เกมชนะที่ป้อมแต่คนสักนิดนึงคนสักนิดนึงก็ได้คนนิดนึงคนสักนิดนึงก็ได้ slow ไปนี่ slow slow โอเคเราไม่สนใจตีป้อมครับสวยครับ ตัดมา2ดาวนะกับน้องวิปนะทุกคน ไปหาลองเล่นกันได้ครับเป็นตัวที่เล่นค่อนข้างจะง่ายเลยนะ แล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะ มันยืนด้วยตัวเองได้อ่ะ skill 1หนีได้แล้วก็พอเรา skill 1มาเงี้ยมันปาระเบิดข้างหลังใช่ไหมใครให้เดินเหยียบระเบิดเนี่ยก็จะ slow แล้วก็จะได้หนีนิดนึงนะแล้วก็ skill 2เป็น stun ซึ่ง ถือว่าเป็นตัวที่ครบเครื่องใช้ได้นะครับโอเคแล้วก็มากับเหรียญทอง carry แล้วก็ ซิป MVP ไปนะครับซิปเล่นดีตอนนี้ซิปเล่นดีแล้วก็ทีมเล่นดีมากครับทุกคน สุดยอดมาก ก็หากชมคลิปจนจบแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันสักนิดหนึ่งนะครับส่วนใครอยากเห็นตัวไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆ <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย